สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องยี่ peebaa คือเก่าคนเก่าจ้ามาอีกแล้วอยู่เสียงเวนเวนมาอีกแล้ว <laughs> ต้องขออภัยในเสียงเพื่อนจ๋า Enjoy eating with ยู่ยี่เพื่อนๆ with peebaa เนาะวันนี้จะกินอะไรคะยี่อ๋อไข่พะโล้จ้ะเนาะพะโล้ไก่กับผัดผักบุ้งไฟแดงเพื่อนยี่ผัดเองยี่จะจามเองเลยเนาะ <laughs> ผัดเองจามเองแล้วค่ะยี่ใช่ค่ะ ข้าวมันติดช้อนอยู่เนาะ <laughs> ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเนี่ยนะติดตาม peebaa เพื่อนจ๋าเดี๋ยวยี่ก็ติดตามกลับแล้วก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าอย่างเนาะอืม <laughs> นะจ๊ะเพื่อนที่น่ารักทุกคน อาจจะมีเสียงวีวอวีวอเสียงพัดลมบางนะที่กำลังเป่าพัดลมกลิ่นผัดผักบุ้งตลบอบอวนในห้องอยู่เนาะ <laughs> อันนี้พะโล้ไข่เออพะโล้ไก่มัน กินไข่น้ำยี่ผมเพื่อนโอ้ ทำเองเหรอคะยี่ไข่พะโล้เนี่ยเป็นเมนูที่ยี่ไม่เคยทำเนาะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเปลืองไฟ <laughs> มันตุนนานไงเพื่อนมันเปลืองไฟเนาะ นี่อยากกินแต่เมื่อวานแล้วเนาะแต่เมื่อวานยี่กับข้าวเยอะแล้วก็เลย ไม่ได้กินสักทีเนาะ อืม ต้องกินน้ำด้วยนะมันจะติดคอ พะโล้ไก่ จริงๆอยากกินหมูสามชั้นมากเลยอะแต่กินเยอะก็ไม่ดีเนาะไขมันเยอะ <laughs> กินไปก็ดูหนังไป หนังมันเป็นกึกไหมเพื่อนๆเป็นใบอะนะ <laughs> มาที่มองไปทางนี้เนาะทีวีอยู่ฝั่งนี้ ดูเขาดูหนังกึกเหมือนกันนะ <laughs> มันเป็นกึกเนาะ นี่ผัดบุ้งไฟแดง สีสันมันอาจจะดูแบบเขียวๆเหมือนไม่เผ็ดนะแต่เผ็ดมากนะขอบอกเพราะยี่ตำพริกขี้หนูใส่กระเทียมเพื่อน ตำเหมือนผัดกะเพราเลยนะ แต่ว่าใส่ผักบุ้งเนาะ รสชาติแบบจัดจ้านมาก อืม อืม อร่อยเผ็ด วันนี้กินข้าวไม่อิ่มเพื่อน วันนี้กิน บะหมี่เนาะเอ่อบะหมี่เป็ดเนาะไม่ไม่ไม่อิ่ม แล้วกินชาเขียวไปแก้วหนึ่ง ตอนเย็นยี่ก็จะมาจัดหนักจัดเต็ม <laughs> กินแค่พอประทังเนาะ <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมาจัดเต็มที่บ้านเนาะ กินข้าวที่ไหนไม่อร่อยเหมือนบ้านนะเพื่อนๆนะ กินข้าวที่บ้านอร่อยที่สุดเลยทำไมเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ก็ไม่รู้เนาะ กินข้าวที่บ้านอร่อยที่สุด เพราะมันเป็นบ้านของเราไง <laughs> มันเป็นบ้านของเราแล้วมันก็เป็นห้องของเราเพื่อน อืม ไม่กรอบ เอ้ย ไม่กรอบ กรอบมากเลย ไม่กรอบเป็นวะ <laughs> ผักมันสดไง นี่ก็ไปซื้อตลาดนั่นแหละ นี่อยากกินอยู่เนาะ ซื้อมาผักบุ้งเนาะ เอามาผัดกินเอง โอ้ เสียงรถดังมากเลยเพื่อน ได้ยินบอ เสียงดังๆเนาะ เสียงมอเตอร์ไซค์ ดังมาก มากินข้าวน้ำ peebaa จ้ะเพื่อนๆจ๋า ส้มตำก็อยากกินเนาะ <laughs> ไก่พะโล้ก็อยากกิน <laughs> อยากกินแบบทุกแนวนะยี่น่ะ เต้าหู้ บางคนก็ไม่ชอบเนาะ ถามว่ายี่ชอบไหมยี่ก็กินได้เนาะ แต่ไม่ถึงกับชอบมาก ก็กินได้ <laughs> อยากกินอันหมูซ้ำสั้นเนี่ยเนาะ ยี่ซื้อมาอยู่นะ แต่ยี่ขี้เกียจ ขี้เกียจ ขี้เกียจทำนะ <laughs> ขี้คร้านเฮ็ดกับเขามันร้อน ให้ทำแต่อะไรง่ายๆเนาะ ผัดผัดแป๊บเดียวเนี่ย ได้กินสามตลบเลยเนาะ นี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยซื้อผัดผักกินนะนะ ถ้าผัดผักที่ส่วนใหญ่ยี่จะผัดกินเอง มัน มันสดกว่าเนาะ อร่อยกว่าด้วย กินง่ายอยู่ง่ายเพื่อน <laughs> ไข่พะโล้มันหวาน มันตัดกับอันนี้เนาะ ตัดกับผัดผักบุ้ง เพราะมันเผ็ด เหมือนจะไม่เผ็ดเลยค่ะยี่ โอ้โห พริกขี้หนูค่ะ <laughs> เขียวๆอะค่ะ ตำกับกระเทียม ตำ จามอะ จามตั้งแต่ตำอะเพื่อน อืม ฉุนแบบ ขึ้นดั้งเลยไหม ขึ้นดั้ง <laughs> คันจมูก อย่ามองจมูกบานๆยี่นะเพื่อนนะ <laughs> จมูกมีไว้หายใจหายใจได้อยู่เลย <laughs> เฮ้ย กินข้าวหกปามเด็กน้อยแล้วนี่น่ะ อืมอาทิตย์หนึ่งนะ เพื่อนๆจะเจอยี่ประมาณ อาทิตย์ละสองคลิปสามคลิปประมาณนี้เนาะ ผู้อื่นเขาลงทุกมื้อทุกมื้อยี่บ่มีเวลาปานนั้นจ้ะเนาะ <laughs> ยี่ทำงานแล้วเพื่อนยี่ไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้นเนาะ ใช่อะไรนะ ผมมันมาข้างหน้าเนาะ ไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้นเพื่อน เอาเท่าที่ได้เนาะ เพื่อที่จะไม่ให้เพื่อนลืมมันก็ เพื่อนจะได้แบบคิดถึงคิดถึงอยู่เนาะ <laughs> คิดถึงคิดถึง คิดถึงยี่บ้าง มีเวลายี่ก็ตอบกลับแล้วก็เดี๋ยวจะแวะหาเพื่อนเขียนที่แล้วเนี่ยพัดลมมันเป่ามาทางนี้ วันนี้กินเสร็จนะ นี่ก็ จะไปซักผ้าแล้วนะ ปั่นผ้า ล้างจานแล้วก็เอาขยะไปทิ้งเนาะ เศษผักนิดหน่อย นี่ขอกินไก่ก่อนนะเพื่อนนะ นี่ พะโล้ไก่ยังคือสั่งบะหมี่ต้นไก่ไม่ยีมีอยู่จะเนาะมันเป็นน่องไหมเพื่อน อ่ะ เป็นน่อง ยกให้เบิดเลยอีบ่ะ ก็ดีเถอะยี่อืม กินแบบค่อยๆกินนะวันนี้ หวานเย็นอยู่เนาะ วันนี้กินหมดข้าวจานนึงก็จะไป แล้วก็กินกลับให้หมดเนี่ยเนาะกินหมดหมดเลยเนี่ย ถ้าจบคลิปยูกินต่อจนหมดนั่นแหละ ผัดผักไม่ให้ค้างคืนไม่หมดก็ทิ้งเลยเนาะ แต่ส่วนใหญ่จะหมด <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรทิ้งอะ ถ้าทำเองนะจะไม่ค่อยมีอะไรทิ้งหรอกเพราะว่า เราคำนวณมาแล้วว่าเรากินพอดีประมาณนี้เนาะ ใส่น้ำมันนิดเดียวก็มันย่องแล้ว <laughs> เผ็ดเลยเนาะเพื่อนไม่เรื่องเผ็ดผัดผักบุ้งเลยละ นี่ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะผัดผักบุ้งอ่ะเพราะว่าพะโล้มันหวานเดียวเนาะนี่ก็เลยไม่ใส่ แล้วมันจะพอดีเพื่อนมันจะพอดีเป๊ะเลย อืม หมาเขาเป็นอะไรไม่รู้เขาร้องไห้ <laughs> ร้อนมากเลยเพื่อนร้อนจนตัวเปียกนะ มีตัวเปียกหัวเปียกทุกวันเลยมันจะมาถึงบ้าน <laughs> ถ้ายี่ไม่มาทำกับข้าวนะป่านนี้อ่ะยี่ถ้าไม่มาทำคลิปป่านนี้ยี่มาถึงปุ๊บยี่จะอาบน้ำก่อนนะ <laughs> อันนี้แค่ล้างไม้ล้างมือแล้วก็ล้างเท้าเฉยๆเนาะ ถ้าซื้อกับข้าวมาแล้วยี่ก็ไม่ต้องทำอะไร อาบน้ำเสร็จก็กินข้าวได้เลย แล้วถ้าจะนอนก็อาบอีกรอบเนาะ จะนอนก็อาบอีกรอบ ยี่ไม่เสียดายค่าน้ำที่จ่ายไปหรอกเพื่อนๆ <laughs> ไม่เสียดายอะเนาะ ไม่เสียดายค่าน้ำเลยนะ ที่จ่ายไปนะ <laughs> น้ำมันไม่แพงไงเนาะ ไฟมันแพง ค่าไฟแพงๆ มันขึ้นเยอะเนาะ พยายามเปิดพัดลมกันเนาะเพื่อน เปิดแอร์อาทิตย์ละ ถ้าร้อนมากๆถึงจะเปิด <laughs> อุ๊ย บีบอบีบอมาอีกแล้ว บีบอบีบอ อืม วันนี้กินแบบผู้ดีมากเลย กินแบบเนิบๆเนาะ <laughs> คุยไปคุยไปเนิบๆ จะกินได้เรื่อยๆเนาะ <laughs> ชอบกินผัดผักอ่ะ <laughs> คะน้าเดี๋ยวนี้กินไม่ค่อยได้ รู้สึกว่าคะน้ามันขมจังเลยเดี๋ยวนี้ รู้เปล่าที่ขมก็ไม่รู้เนาะ รู้สึกว่าคะน้ามันขมมันกินไม่ค่อยได้อะ เอาไปลวกน้ำทิ้งแล้วก็ยังขมอยู่เนาะ อืม อยากกินผัดคะน้าน้ำมันหอยนะ แต่มันขมอ่ะ หมดแล้วก็จะไปนะเบิ้ล <laughs> อืม อยากกินโอวัลตินก่อนนะเพื่อนนะ โอวัลตินเย็น ชื่นใจมากเลยเนี่ย เอาใส่ไปลงไปทั้งถุงเลยหรอเพื่อน <laughs> อืม แล้วที่จะไปกินอีก อีกจานนึงก็หมดพอดีแหละ กินข้าวเยอะน้อยกินกับเยอะๆ เพื่อนวันนี้สำหรับมื้อนี้ยี่ขอจบคลิปการกินผัดผักบุ้งไฟแดงกับไก่พะโล้สำนีเด้อจ้ะขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจังพอกับยี่ในคลิปต่อไปหักสุขุสุขคนจ้ะจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวจะไปอัดกินต่อเนาะ